วันนี้ผมจะพามาเล่นเครื่องบิน Su-57 นะครับผมนะซึ่งผมได้ลงไปแล้วคลิปหนึ่งก็คือคลิปนั้นก็คือมันบั๊กนะท่านผู้ชมนะ วันนี้มันจะกลับมาแล้วนะท่านผู้ชมนะมันจะกลับมาโหดหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปกันเลยนะครับผมนะก่อนรับชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมก็จะไปดูความโหดของ Su-57 ของเรามันจะโหดจริงหรือเปล่าวะป่ะไปดูกันเลย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ตอนนั้นไม่น่าบั๊กเลยท่านผู้ชมโอเคตอนนี้ผู้พัฒนาเขาได้แก้แล้วนะท่านผู้ชมมันไม่บั๊กไม่บั๊ก <laughs> ทุยพูดอะไรวะ พูดไปเรื่อยลิ้นพันกันมันไม่บั๊กแล้วนะการอัปเกรดของผมผมยังอัพไม่สุดเลยเว้ยท่านผู้ชมวันนี้ผมจะจัดหนักจัดเต็มดีปะวะ <laughs> ความถึกกับความเร็วนะ เดี๋ยวผมใส่ไปให้หมดเลยแล้วกันสำหรับ Su-57 นะเครื่องบินประจำซีซั่น2ของเราโอเคผมได้อัปเกรดไปหมดแล้วท่านผู้ชมใช้ประมาณเกือบ700เพชรเราจะมาลองเล่นกันว่ามันจะยังบั๊กหรือเปล่าอัพความเร็วมาเป็น247นะท่านผู้ชมจุดเด่นเครื่องบินลำนี้ก็คือการตีลังกา ตอนนั้นผมลงคลิปไปก็คือเครื่องบินมันบั๊กใช่ไหมมัน missile มันไม่ล็อกเป้าไปคือตอนนี้เราได้มาใหม่แล้วท่านผู้ชมบอกเลยรอบนี้ นี่ มาถึงเราจะเปิดประเด็นเลยเราจะเปิด emulate เลยนี่คันนี้ เฮ้ยท่านผู้ชมเขาจะข้ามสะพานเขาจะข้ามสะพานไม่ให้ข้ามยิงดักหน้าไว้ยิงดักหน้าไว้ เขาจะข้ามไปไหนอ่ะไม่ได้ไม่ได้ นี่ยิงเข้าไปจู่โจมทางอากาศ อ้าวหาย รถหายถึงกับกลัวเราหัวหดไปเลยละสิ ใช่สิอาวุธ <laughs> อาวุธพี่มันโหดละสิเฮ้ยสวัสดีมีใครอยู่ฐานเปล่า เอ้ยเบคอนนายทำอะไรนะฮะ นายสร้างฐานยังไม่เสร็จใช่ไหมแล้วนายจะเสร็จเราบอกเลย นี่โดน นี่สองนัด ทำไมมันถึกจังวะ นี่เอาไปกินอีกไม่นะท่านผู้ชม ทำไมเขารอด ทำไมเขารอด ทำไมเฮ้ย มันรอดได้ไงวะ เอาใหม่ดิ มันไม่มี safe zone นะ เฮ้ย เขาไม่มี safe zone ทำไมเขารอดน่ะ เฮ้ยนายรอดได้ไงเนี่ย นายห้อยพระอะไรเนี่ยฮะเบคอนเบคอนเฮ้ยมันโดนนะท่านผู้ชมเสียงจุบจุบจุบเลยผมนอนไม่หลับแน่คืนนี้ <laughs> เฮ้ยเป็นไปได้ไง โดนป่ะไม่โดน เอ้า ยังรอดอีกเหรอใช่ปะเนี่ยเฮ้ย มันใช่ปะเนี่ยทำไมยิงคนยังรอดไหนลองยิง B17 ดิ ยิง B17 มายึดฐานใช่ไหมเนี่ยฮะ นายมายึดฐานใช่ไหมยิงเครื่องบินไม่มีเครื่องบินกลับบ้านเลยบอกเลย นี่ยิงเข้าไป มันมี missile ทั้งหมดกี่นัดวะ SU 4หรือ8วะ น่าจะ6หรือเปล่า ประมาณ6นะด้านละ3นะผู้ชม ไม่เยอะมากแต่ก็ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าทำไมผมยิงเบคอนไม่ตายวะ เบคอนรอดได้ไงเนี่ยฮะ ไม่นะ มายืนอะไรอยู่นี่ มายืนอะไร เอ้าถึงกับรีตัวเลยเหรอนี่ เรียบร้อย ยังไม่ได้สักคิวเลยท่านผู้ชม กลับมาแก้มือเบคอนดิ เบคอนอยู่เปล่า สบายดีไหม เอ้ยทำไมเขาหลบได้มันโดนอยู่นะท่านผู้ชมทำไมมันไม่โดนนะ ทำไมเขาหล่อนะ เอ้ยเขาเอาปืนยิงเรานี่หนึ่งคิว <laughs> หนังเหนียวละเบคอนฮะ ตายยากจริงๆเลยเว้ย หนังเหนียวชิบหายแบบบายวัดเฮ้ยด้านนี้อะไรเนี่ย สวัสดีสวัสดี สวัสดีโอ้ผมจะยิงเข้าโรงรถเขาเขาไม่มีโรงรถ โอ้ ยิงเข้าไปโดนเต็มๆเรียบร้อย รอดเฉยอะไร อะไรนี่ spawn รถอะไร spawn รถอะไรเอาไม่โดนเหรอ โอ้โหความแม่นเราหายไปแล้วท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมคือข้อเสียของเครื่องบินที่เร็วมากนะท่านผู้ชมมันจะบังคับยากๆหน่อยผมบังคับไม่ค่อยถนัดนะมันเร็วเกินไป มันทำให้เราเล็งศัตรูยากประมาณนั้น ยิงเข้าไป มันจะมี missile 6 นัดนะแต่ไม่รู้ว่าคลิกเมาส์นี่น่าจะเป็นแบบทิ้งระเบิดหรือเปล่าวะ น่าจะทิ้งระเบิดท่านผู้ชมถ้าคลิกเมาส์ ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิดนี่ไง ทิ้งระเบิดลงตูม แต่ระเบิดที่ทิ้งอ่ะมันไม่ได้กำหนดทิศทางนะ กำหนดทิศทางแค่ missile อย่างเดียว คนไปไหนหมดวะท่านผู้ชมเขาไม่ค่อยออกรบกันเลยเว้ยเขาอยู่แต่ฐาน ใช่ไหมบาซิน เอ้ยอะไรเนี่ยผมโดน missile ล็อกท่านผู้ชม อู้มันล็อกเยอะมาก โอ้ผมมาใกล้ฐานพวกนี้ไม่ได้สวัสดีอเมริกา เน่เน่โดนทำไมโดนนัดเดียวไม่เป็นไรวะ ยิงเข้าไป2 นัดไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะ ทำไมทุกสมัยนี้คนหนังเหนียวจังวะ นี่เฮ้ย ไม่เป็นไรจริงเหรอ มันใช่ปะเนี่ยเฮ้ย มันใช่ปะเนี่ย ทำไมมันล่อนะ ไม่นะเครื่องบินพี่มันกากขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยอะไรในด้านนี้โอ้ไม่ missile ท่านผู้ชมโอ้เราต้องหนีต้องหนี อู้ อู้อู้ อู้ใจเย็นใจเย็นแล้วเข้าใกล้ไม่ได้เราจะโดน anti-air missile เราต้องยิงอยู่ห่างๆยิงเข้าไป นี่โดน แต่ก็ไม่เป็นไรโอ้ ทำไมมีแต่คนถึกๆจังเลยยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปไม่โดนอะไรวะ ไอ้เขา spawn เครื่องบินออกมา spawn เครื่องบินออกมาเหรอยิงเข้าไปเน้นๆนี่ เอ๊ะ damage ไม่แรงเท่าไหร่นะ ยิงเข้าไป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 นี่นี่เฮ้ย damage เบาจังวะยิงเครื่องบินเริ่มต้นก็ไม่ได้เป็นไรเลยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชม เอ้ย เฮ้ยอะไรวะ หลายนัดแล้วนะเนี่ยท่านผู้ชมยังรอดอีกเหรอ ดูดิเอ้ยเรียบร้อย2 kill เพิ่งได้2 kill เองเหรอ ทำไมเครื่องบินมันเบาจังวะผมว่ามันเบานะ Su-57 โอ้โหผมไปเสียเพชรอัปเกรดเกือบพันหรือเปล่า หรือพันเพชรเลยว่าเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้ คุ้มปะเนี่ยยิงสะพานให้ขาดท่านผู้ชมไม่ให้ใครข้ามแม่น้ำไม่ให้ใครข้ามฝั่งงดข้ามฝั่งก่อน สะพานทำไมมันถึกจังว่าสะพานสมัยนี้ถึกมาก ไม่นะยิงเข้าไป ยิงเข้าไปโอ้โห สะพานแบบถึกเลย ดูดิ ไม่แตกอีกโอ้โหไม่ยิงแล้ว <laughs> เอ้เราเจอกันอีกแล้วนะเบคอน เราเจอกันอีกแล้วนะ นายถึกยังว่าเบคอนฮะนายถึกยัง ถึกจังเลยโอ้โหไม่โดน เฮ้ยรถอะไรนี่รถอะไรนี่ อะไรนี่นายอะไรนี่นาย มาขับรถอะไรอยู่แถวนี้ มาขับรถอะไร มาขับรถอะไรโดนไปแล้วนัดหนึ่ง มานี่มานี่ มานี่ เอ้ยเอ้ยก็ขับรถนี้ก็จะรอดไหมเนี่ย ต้องไม่รอดต้องไม่รอด โอ้ผมชนต้นมะพร้าว เอาผมไปชนรถเขาเหรอทำไมรถเขาคว่ำอ่ะ เราสามารถขี่ชนได้ปะ <laughs> ขี่ชน <laughs> ขี่ชนได้ ขี่เครื่องบินชนรถท่านผู้ชม <laughs> จอดอยู่แบบนี้แล้วก็ยิง ขี่ชนรถท่านผู้ชมขี่ชนรถขี่ชน เครื่องบินโอ้เกือบตกน้ำยิงเข้าไปยิงเข้าไป <laughs> แนวไหนวันนี้ขี่เครื่องบินชนรถไอ้ B17 ห้าวยังไงรังแกชาวบ้านเหรอ B17 ไม่นะ ยิงทุกนัดบอกเลย โอ้โหจุดพลุ เขาเล่นพลุเลยเหรอ ไม่นะนี่ ว่าแต่ B17 มันถึงนะท่านผู้ชมผมไม่รู้จะยิงเขาได้หรือเปล่า แต่เขายิงผมน่าจะไม่เหลือ เพราะว่า B17 มันแรงมากนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเขาสู้กลับถ้าเขาไม่สู้กลับเฉย นี่ ยิงให้หมด ยิงให้หมด นี่ B17 แล้วไงไม่กลัว ไม่กลัวเอาเขาสละ <laughs> เครื่องสละยานแล้วเหรอโอ้ไม่ ไอ้ท่านผู้ชมเขาโดดลงนั่นเห็นละเห็นละเห็นอยู่เห็นอยู่ ไปไหนเอาโดดลงน้ำเหรอ มันก็จะกระโดดลงน้ำหรือเปล่า นี่เขาอยู่เนี่ย ก็ยังจะมาเอาเครื่องบินเขาหรือเปล่าผมจะยิงให้พังนะท่านผู้ชมไม่ให้เขากลับบ้านเว้ย อีไปไหนวะมันยังว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมเนี่ย เขายังว่ายน้ำอยู่นี่หว่าท่านผู้ชม โอ้ไม่มันยิงยากท่านผู้ชมมันยังไปล็อกเป้าเครื่องบินอยู่นี่ ยิง นี่พังไม่ได้กลับบ้าน ฮ่าฮ่าเดินกลับแล้วสิ เดินกลับใช่เปล่า หลบอยู่แถวนี้ใช่เปล่า นี่เฮ้ยไม่นะท่านผู้ชมไม่นะ อยู่ไหนวะ ไอ้เขาหลบในตึกท่านผู้ชมเขาหลบในตึก เราต้องยิงตึกเราต้องยิงตึก เขาหลบอยู่ตึกวะ ยิงยัดเข้าไป เอ็งคิดว่าเอ็งจะรอดใช่ไหม เอ็งจะรอดไหม โอ้ไม่ ไม่รอดเอ็งต้องไม่รอดโอ้โหยังรอดอีกเหรอ เอ้ยทำไมมันถึกมันทนจังเนี่ยฮะ <laughs> โอ้ผมยิงตึกไม่พังเลยท่านผู้ชม damage เบามากเครื่องบินลำนี้ ยิงเข้าไปโอ้ นี่ยิงตึกพังหมดแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้เหลือแต่คนแล้วท่านผู้ชมนะ คนจะรอดหรือเปล่า ยังรอดอีกโอ้โหถึกมาก เอ้ยสวัสดี Su-47 นี่มาอยู่ข้างๆเรา ทำไมถึกจังเลยถึกเหรอถึกเหรอเรียบร้อย เอาแนวไหนวันนี้เอา Su-47 มาบุกบ้านเขาแต่โดนสอย ล่วงไปเลยสวัสดีประเทศไทยสวัสดีประเทศไทยนี่เรียบร้อยเอาได้คิวเอาแต่เครื่องบินผมมาติดอยู่ฐานเขาเอาแนวไหนวะนี่เอาเฮ้ยไม่นะท่านผู้ชม <laughs> จริงๆนะผู้ชมผมอัพไปเกือบ 1,000 เพชรเลยนะประมาณ 1,000 ไม่ถึงดิ800-900 เพชรหรือเปล่าโอ้โหโคตรเยอะเลย เอ้ยผมเจอ B17 อีกแล้วมานี่มานี่มานี่ ยิง <laughs> มาอีกยิงอีกดิ <laughs> พอละมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับเครื่องบิน Su-57 นะครับผมเครื่องบินประจำซีซั่น2ของเราก็รอบแรกมาก็ bug นะรอบนี้มาไม่ bug แต่ damage เบามากแต่ความเร็วนี่บอกเลยขั้นเทพนะท่านผู้ชมนะ การหลบหลีกศัตรูนี่เป็นเลิศนะดูดิมันมีความสามารถพิเศษตีลังกาได้นะท่านผู้ชม ตีลังกาแบบกลับหัวแบบได้แบบทุกทิศทางเลยนะท่านผู้ชมดูดิ180 360องศา ไม่ว่าจะเป็นตอนลงแบบนี้ข้อเสียคือบางทีเราขี่ไปมันจะชอบตีลังกาอะไรแบบนี้นะ แต่ damage เบาๆท่านผู้ชมไม่รู้จะเบาไปไหนเว้ย มันเบานะท่านผู้ชมผมว่ามันไม่ได้แรงมากเลยนะ ระดับกลางๆยิงคนก็ต้อง1นัด2นัดท่านผู้ชมถ้าใครใส่ชุดเกราะที่แบบถึกที่สุด ก็จะประมาณเกือบ4นัดได้ผมว่า มานะครับผมถ้าใครได้มาก็ดีนะเอาไว้จอดที่ฐานเท่ๆก็ได้ขี่เล่นเท่ๆก็ยังดี โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยโอ้โห damage ไม่น่าเบาถ้า damage แรงกว่านี้บอกเลยโคตรโหด ทิ้งระเบิดทิ้งระเบิด <laughs> ยิงให้หมด